บ๊วยน้ำนะ
สวยงาม
สวัสดีครับคุณวอนครับ
สวัสดีครับ
เอาเอาเอาเลยนะครับ เอาเลยนี่แหละ นะครับ ให้ดูบ๊วยน้ำบ๊วยน้ำก่อหิน
ครับผม
ก็คือเกิดจากต้นเล็กๆนะกิ่งตอนก็ได้กิ่งชำทำไปแล้วก็ตอนเอา
กิ่งตอนครับ ครับผม
อ่ากิ่งตอนก็มาเลี้ยงเกาะหินนะฮะอันนี้เป็นการจัดรากทำรากให้สวยจะมีรากโยง
ครับ
รากรอบ
ให้รากรอบก่อนครับแล้วก็ค่อยมาเกาะครับ
อ่ารากรอบแล้วก็มาเกาะหิน
ครับผม
นะครับ แล้วก็มาสร้างกิ่ง
ครับ
นะฮะกิ่งนี้ก็สร้างหนึ่งสองสามไปหนีไม่พ้นครับ ด้านกว้างด้านลึกด้าน
ครับผมเนี่ยแล้วเขามีข้อดีครับเนี่ยเราตัดมาเล็กๆเล็กๆเงี้ยเราเนี่ยครับเล็กๆเงี้ยเราตัดมาแล้วมาปักอ่ะ
อ่ะว่าไป
เนี่ยปัก
มาปัก
ปักในกระมังของเขาอ่ะต้องเป็นกระมังของเขานะครับถึงจะติดดีตัดตัดจากต้นไหนก็ปักต้นนั้นกระมังนั้นเลย
โอ้ โอ้ปักในกระมังเขาเลย
ใช่ครับเนี่ยติดหมดนะครับ
โอ้ติดหมดนะฮะส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะฮะไม้สังเกตไหมฮะ
ใช่ เนี่ยเอากิ่งเนี่ยครับแดงๆนวลๆประมาณเนี้ยครับ
เอากิ่งเล็กๆนี่นะ
ใช่ครับไม่ต้องไปเอากิ่งใหญ่
ปักติดหมดเลย
ปักติดครับส่วน
ที่เราจะเอาไปทำแม่พันธุ์ก่อนนะ
ครับผม
หลังจากนั้นค่อยตอน
ครับผม
จะเร็ว
ลากรอบเหมือนกันครับใช้ใช้สร้างเป็นต้นบอนไซได้เลยครับ
เออรากรอบรากง่าย อันนี้แนะนำนะ
ครับผม
สำหรับน้องๆที่ต้องการไม้เร็ว
ครับ
อันนี้หลังไม้
ครับ
หน้าไม้ฝั่งโน้นนะครับฝั่งนี้นะครับ
ฝั่งนี้
หน้าไม้คือฝั่งนี้นะครับนี่
ครับ
หน้าไม้จะเป็นนี้ดูสังเกตการขึ้นกิ่งกันแล้วกันนะครับ ถ้ากิ่งหลังอยู่ไหนหน้าไม้อยู่ตรงข้าม นะครับ
หนึ่งสองหลังหน้าครับ
เป็นไงครับ อันนี้ได้นะเป๊ะไหมพอใจ
ได้พอได้ครับแต่ปล่อยทิ้งไว้ลวดอมกิ่งจะขาดหมดเลยครับเลยต้องมาตัดแก้ใหม่ทุกที่มันมีกิ่งออกไปหมดแล้วครับแต่ลวดมันอมมาครับ
รายละเอียดเป๊ะนะ
เขาเขาโตเร็วมากนะครับระวังนิดนึงเรื่องเขาอมลวดเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่อมลวดเก่งยิ่งกว่าเพมหน้าอีกนะครับ
โอ้องค์เลือกเก่ง
ใช่ครับแป๊บเดียวแค่นั้นเลย
เดี๋ยวให้ดูเส้นนะครับ เส้นอันนี้กิ่งหนึ่งนะ
ครับผม
กิ่งหนึ่งนี่เส้นกิ่งหลักนะครับ กิ่งหลักหนึ่งกิ่งหลักสองกิ่งแขนงนะครับ
ครับ
จะมาขึ้นแขนง หน้าหลัง
ครับ
หลังหน้า เห็นไหมฮะหลังหน้าเส้นหลักนะครับ อันนี้หลังหน้านี่เส้นหลักนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นการเดินเส้นเส้นกิ่งตรงนี้ต้องสำคัญยิ่งทีเดียว
ครับ
ถ้าเดินไม่ถูกกิ่งชนกัน
ครับ
นะนี่หลังนะครับ นี่ตั้งยอดอยู่
ครับเนี่ยหลังครับ
นะนี่
ซับซับแรกก็จะมาไว้นี่นะครับ
นี่
เอามาไว้ทางหนึ่งครับแล้วเส้นเมนผมจะเอาไว้ตรงนี้เพราะว่าถ้าเอาฝั่งเนี้ยเป็นเส้นเมนปุ๊บมันจะออกมาด้านข้างแต่เราต้องเอาอันเนี้ยเป็นเส้นเมนแล้วมันจะได้มุมลึกครับ
อืม อ๋อคือ เนี่ยเนี่ยเนี่ยกิ่งกิ่งหลักของกิ่งหลังนะขึ้นหลังมาปุ๊บใช่ไหมครับ
ครับ ใช่
กิ่งแรกจะต้องดึงออกมาหน้าไม้ให้เห็น
ครับเป็นซับซับแรกอะครับเพื่อให้เห็นท้องกิ่งเห็นกิ่งอะครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยมองไปจากไม้ผมชี้นี่
ครับ
มันจะเห็นพอดีเลยนะฮะมันจะไม่เกิดช่องว่าง
ครับผม
มันจะไม่โปร่งจนเกินไป
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างกิ่งหลักไป
ครับเนี่ยคือเมนเมนมาเลยครับมันจะได้
นะกิ่งเมนไป กิ่งแขนงกิ่งซับนี่คือกิ่งนี้นะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็ซ้ายขวาซ้ายขวาไป
ใช่ใช่ครับ
นะนี่เป็นกิ่งละเอียดนะครับ
<laughs>
โอเคนะครับกิ่งการสร้างไม้กลุ่มนี้ก็สวยงามสวยที่ที่ที่ราก ดูการเกาะหินอันนี้ต้องเกาะก่อนนะ
ครับ เกาะเกาะก่อนครับเกาะก่อนแล้วก็พอเขาได้ขนาดปุ๊บเราค่อยมาตัดเขียงครับแล้วก็สร้างขึ้นมาครับ
เฉียงเฉียงตรงนี้
ใช่ครับ
อันนี้ไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะตรงนี้สังเกตมันจะมีรอยใช่ไหม
เนี่ยครับรอยตัดเนี่ยครับ
รอยตัดนะครับ ตัด นะกว่าจะเลี้ยงกิ่งจากกิ่งเล็กๆเลยนะ
ใช่ครับ
กิ่งเล็กเลย กว่าที่จะได้ที่ก็พอสมควร
นานนานอยู่ครับเนี่ยตัด
ใช้เวลานานอยู่
แล้วก็มาตัดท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 ดขึ้นไปเรื่อยๆอะครับ
กลุ่มนี้เกินสิบปีไหม
ต้นเนี้ยครับ
ไม่เกินนะ
ไม่เกินไม่เกิน
ต้องจบก่อนนะ
ต้องจบอ่ะไม่ไม่กี่ปีครับบวยน้ำเร็วครับถ้าต้องเลี้ยงในที่กว้างๆแล้วเอาน้ำใส่ถาดหล่อเขาไว้ครับ
เพราะฉะนั้น ครับ ไปอย่างไรครับต้นนี้หลังจากสร้างกิ่งได้เท่าไหร่ละกี่กี่กิ่งและกิ่งหลัก
ก็
กิ่งเมน
สี่ห้ากิ่งแล้วครับก็เนี่ยครับหนึ่งสองสามสี่เนี่ยครับเดี๋ยวก็จะเอาเนี้ยเป็นยอดไปครับแล้วก็มีกิ่งห้ามาทางเนี้ยครับ
หนึ่งสองสาม อืมอืมสร้างกิ่งห้ามา
ครับผม
ตามลำดับเลยนะครับ
ก็ประมาณเนี้ยผมทำไม้ประมาณห้าห้ากิ่งหลัก
หนึ่งสองสามสี่ห้าปิด
ครับผม
ปิดหน้าแล้วก็พอแล้วเนาะหลังก็แทนสาม
ครับ ครับ
กิ่งหลังนี่
ครับ
หนึ่งสองสี่หน้าห้าหน้า ก็ถ้าถ้ามีหกก็แล้วแต่ท่าน
ก็ประมาณเนี่ยครับไอผมจะนับแค่เนี้ยแล้วก็ข้างบนก็มันมีกิ่งก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆ
หมุนหมุนหมุนไปนะฮะหมุนไปช่องว่าง
ใช่ใช่ก็ จบทั้งประมาณแค่แค่เนี้ยแหละครับ
ครับนะก็ประมาณนี้นะครับก็
ประมาณเนี้ยครับ
ให้เป็นแรงบันดาลใจนะคุณมดนะ
ครับครับผม
สำหรับเยาวชนที่ต้องการสร้างให้จบง่ายเป็นไม้อีกชนิดเอง
ง่ายครับ ครับผม
ที่แนะนำก็คือ
บ๊วยน้ำครับ
บ๊วยน้ำนะครับบ๊วยน้ำแทนเพมหน้า
ครับผม แทนเพมหน้าเลยครับผมว่าน่าเล่นกว่ากันเยอะเลยครับ
อันนี้ไม่มีเพลี้ย
<laughs> มันมีเป็นเพี้ยไฟครับมันปราบง่าย
เออเพลี้ยไฟ
ยายาฉีดทีเดียวก็หายแล้วครับแต่มันไม่มีเพี้ยแป้งไม่มีเพี้ยหอยอะไรเหมือนเพมหน้า
เพลี้ยหอยที่มันเกาะเป็นแคปซูลน่ะ
ใช่ใช่ครับ
นะอันนี้ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่ไม่
ถ้าเพมหน้าเกาะเข้าแคปซูลตรงนี้เราจบเลย
ใช่ครับ
ไม้นะฮะจบตาย นะครับโอ้เอาละครับคลิปง่ายๆเล็กๆสำหรับ คนรุ่นใหม่
ครับผม
อ่าขอบคุณครับคุณมดสวัสดีครับ
ครับ
อืมต้องน้ำหล่อที่ที่เคยเรียนให้ทราบเนาะสู่ต้นนี้นะครับต้นนี้ก็เหมือนกัน
ครับ
ต้นนี้ก็กำลังสร้าง
กำลังสร้างครับ
นะครับก็ต้องไล่ทดแล้วก็ไปตาคู่
ตาคู่ครับไม้
เหมือนกับเพมหน้าเลยสร้างง่ายกว่าแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะ
โตเร็วนะครับเขาโตเร็วมากจริง
โตเร็วด้วย นะครับ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can.